สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้เราพบกันอีกแล้วค่ะกับช่อง AEY Auto Import นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราอยู่กันที่เซ็นทรัลระยองนะคะ เริ่มแล้ววันนี้ถึงวันที่ สามสิบ กันยายนเหลือเวลาอีกเพียงแค่ สาม วันหรือ สอง วันครึ่งเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะเอกจะพาทุกท่านนะคะ มาพบกับเจ้า Land Cruiser แอล ซี สามร้อย นะคะ King of เอส ยู วี นะคะที่บอกเลยค่ะว่าหลายๆคนเนี่ยชื่นชอบ แต่ยังไงซะเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะสำหรับรถ เอส ยู วี มันมีประเภทไหนกันบ้าง ต้องพูดเลยนะคะว่ารถ เอส ยู วี นะคะได้รับการตอบรับจากคนทั่วโลกนะคะที่ถามว่าถ้ามีรถเก๋งแล้ว มีรถตู้แล้วควรจะมีรถ เอส ยู วี ไว้ใช้หรือว่าถ้ามีรถอยากจะได้เป็นรถที่มีความรู้สึกว่าขับขี่มั่นใจมากขึ้นนะคะก็ควรที่จะมีรถ เอส ยู วี เอาไว้ใช้สักคันหนึ่งนะคะ รถ เอส ยู วี เนี่ยคือต้องบอกก่อนนะคะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเถิบมาใกล้ๆหน่อยคนเดินเยอะเนาะอ่านะคะ รถ เอส ยู วี นั่นหมายความว่าเป็นรถที่กว้างนะคะ สูงนะคะ ทัศนวิสัยในการมองรถ เอส ยู วี จะดีกว่ารถเก๋งทั่วไป เพราะอะไรอะคะ เพราะรถ เอส ยู วี มันมีความสูงเวลาที่เราขึ้นไปนั่งแล้วเนี่ยนะคะ เวลาเราขับขี่เนี่ยเราจะรู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้นนะคะ เพราะอะไร เพราะเวลาขับไปเนี่ยเราจะมองทัศนวิสัยในการมองบนท้องถนนนะคะ จะเห็นได้ดีมากกว่ารถเก๋งนั่นเองนะคะ เพราะรถมันสูงมันจะเห็นรถคันข้างหน้าคันที่สามคันที่สี่เวลาคันข้างหน้าเกิดเหตุ ก็สามารถหลบหลีกได้ทันและก็การแยกประเภทของ เอส ยู วี ต้องพูดก่อนค่ะว่ารถ เอส ยู วี มันจะมีทั้งระบบ โฟร์ wheel ระบบธรรมดาขับเคลื่อนสองล้อนะคะ หรือระบบ โฟร์ wheel ก็ก็จะบอกเลยค่ะว่าถ้าเป็นพวกระบบ โฟร์ wheel มันก็จะมี part time full time นะคะ อันนี้สำหรับคันนี้นะคะเป็น โฟร์ wheel ร้อยเปอร์เซ็นต์และไซส์ของเขาจะแยกตามประเภทด้วยนะคะ รถ เอส ยู วี มันก็จะมีตั้งแต่เริ่มต้นก็คือเป็น crossover นะคะ คือเป็นรถ เอส ยู วี ขนาดเล็กนะคะ ที่ได้พื้นฐานจากรถเก๋งแต่มีความสูงแล้วก็มีความกว้างได้ความคล่องตัวในการขับขี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็น เอส ยู วี ขนาดเล็กนะคะ ขนาดเล็กของเราเราก็จะมีเป็น Suzuki Jimny นะคะ ที่มีความคล่องตัว แต่ได้พื้นที่ใช้สอยหรือสิ่งอำนวยความสะดวก และได้ความเป็น โฟร์ wheel ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ และก็จะมีเป็น เอส ยู วี ขนาดกลางนะคะ และ เอส ยู วี Big Size นะคะ อันนี้คือ เอส ยู วี Full Size นั่นเองนะคะ เอส ยู วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใครอยากได้ขนาดกลางลงมา นั่นหมายถึง ซี ซี เขาเล็กลงมา แรงม้าเล็กลงมา ราคาก็ต่ำลงมาอ่ะละค่ะทีนี้เรามาชมกันนะคะสำหรับคันนี้ แอล ซี สามร้อย รุ่น แซด เอ็กซ์ นะคะ มีรถพร้อมส่งมอบทันทีเป็น เอส ยู วี Full Size นะคะ ใส่ชุดแต่ง Modellista มารอบคัน คันนี้นอกจากไซส์ใหญ่แล้ว เครื่องก็ยังเป็นเครื่องใหญ่ เป็นเครื่อง สามพันสามร้อย ซีซี ดีเซลเทอร์โบ วี หก นะคะ สามร้อยหก แรงม้านะคะ ในราคาอยู่ที่หกล้านห้าแสนเก้าหมื่นและถ้าอยากได้เป็น เอส ยู วี ที่ไซส์เล็กลงมานะคะ นั่นก็คือเราก็ยังมีนะคะเป็น Land Cruiser แอล ซี สองห้าศูนย์ ความกว้างความยาวเท่ากันนะคะ ต่างกันแค่ความสูง ถ้าตัว สองห้าศูนย์ นะคะ กับตัว สามร้อย นะคะ จะต่างกันแค่ความสูงอยู่ที่ สิบห้า มิลนะคะทุกท่าน แต่เครื่องยนต์นะ เครื่องยนต์ตัว สองห้าศูนย์ จะอยู่ที่ สองพันแปดร้อย ซีซี นะคะ ดีเซลนะคะ สองร้อยสี่ แรงม้าค่ะ ทุกท่านมีรถพร้อมส่งมอบได้ทันทีและเป็นรุ่น แซด เอ็กซ์ ด้วยนะคะ แซด เอ็กซ์ นี่ก็คือตัวที่ตัวท็อปของเขานะ และคันนี้ไม่ใช่ แซด เอ็กซ์ ธรรมดา ใส่ชุดแต่ง Modellista มารอบคันนะคะสำหรับ แอล ซี สองห้าศูนย์ ราคาเริ่มที่หก ห้าล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทนะคะ เป็นสี sand นะคะ นั่นก็คือสีเหลือง และก็มีสีขาวนะคะ สีขาวราคาจะแพงกว่าตัวสี sand นะคะ เพราะว่ามันเป็นสีพิเศษนะคะ ก็จะอยู่ที่ห้าล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นนะคะ เพราะมันเป็นสีพิเศษแล้วก็เป็นรุ่น First Edition ด้วยนะคะ เอาละค่ะ ชมภายนอกนะคะ นี่ค่ะ ชุดแต่งนะคะ จะมาด้วยชุดแต่ง Modellista รอบคัน เจ้ายักษ์ใหญ่ล้อโตจากแดนประดิบนะคะ King of เอส ยู วี อันนี้ก็คือฉายาเขาเรียกว่าราชาแห่งทะเลทราย เพราะว่าตัวนี้จะขึ้นชื่อมากนะคะที่ คนอียิปต์เนี่ยเขาเอาไปไต่ทะเลทรายกันนะคะ ที่ว่ามีทริปท่องเที่ยวตั้งแต่รุ่น Land Cruiser วี เอ็กซ์ ร้อย หรือ วี เอ็กซ์ สองร้อย เนี่ยค่ะทำชื่อเสียงเขามาก คนอียิปต์เนี่ยเอาขึ้นไปไต่ทะเลทรายขึ้นไปก็บูดขึ้นไปบนเขาเงี้ยนะคะ ไม่มีร่วงเลยนะคะ นี่ก็คือถึงบอกว่ารถ เอส ยู วี ทำไมหลายคนนะคะ ถึงชอบขับกันนะคะ เพราะขับแล้วมันมีความรู้สึกว่า safety ปลอดภัยนะคะ ด้วยระบบของเขานะคะ และคันนี้เป็น โฟร์ wheel ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยยิ่งมีความรู้สึกปลอดภัยมากยิ่งขึ้น body ใหญ่แข็งแกร่งนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ แม็กค่ะ แม็กเป็นแม็กขอบ ยี่สิบสอง นะคะ นี่ก็คือชุดแต่งโมเดลลิซ่านะคะที่มีมานะคะพร้อมตัวซุ้มล้อนะคะแบบนี้ นี่คือชุดแต่งของเขา ค่ะ และก็จะเป็นโครเมียมนะคะตรงกระจกมองข้างค่ะพร้อมด้วยบันไดข้างนะคะตรงนี้นะคะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ถ้าไม่ใช่โมเดลลิซ่าเนี่ยจะเป็นสีโครเมียมนะ เอาละค่ะแล้วก็มาดูด้านท้ายกันนะคะ ด้านท้ายนะคะก็จะตามมาด้วยตรงนี้เลยค่ะเป็นชุด กันชนหลังเนาะพร้อมด้วยปลายท่อนะคะที่เป็นโครเมียมนี่คือชุดแต่งของเขานะคะชุดแต่ง โมเดลลิซ่าในรุ่น แซด เอ็กซ์ นะคะคันนี้ออปชั่นมาแบบเต็มๆเลยช่างกล้องตามพี่เอกมาข้างนี้ดีกว่า เอาละค่ะเรามาดูฟังก์ชันภายในกัน สักครู่นะคะ เอาละค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะว่างานนี้เรามีรถอะไรกันมาบ้างเนาะวันนี้วันอาทิตย์นะวันหยุดของใครหลายๆคนนะคะใครที่อยู่ระยองหรือจังหวัดใกล้เคียงก็แวะมาหากันได้นะคะ เอาละค่ะนี่ก็คือ เบาะนะคะเขาก็จะเป็นเบาะห้าที่นั่งนะเบาะหนังเบาะไฟฟ้าค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูระบบข้างบนกัน กุญแจจิ๊บนน อ่ะนะคะ อันนี้สตาร์ทไม่ได้เนาะ นะคะเดี๋ยวขอปิดนิดนึงเปิดกระจกให้ต้องไปข้างนู้นไหมช่างกล้องไปข้างนู้นไหมถ้างั้นอ่ะอ่ะฮะ เอาละค่ะทีนี้ก็มาดูในเรื่องของระบบ safety ของ เขากันนะ
No E T C card is inserted.
คะ เอาละค่ะ นี่เลยนะคะในเรื่องของระบบต่างๆของเขานะคะนอกจากว่า ตัวรถนะคะที่ดูหรูหราบึกบึนนะคะเครื่องยนต์ที่ใหญ่นะคะก็ต้องพูดเลยค่ะว่าระบบ safety ของเขาคือดีมากนนนนปิดประตูหน่อยปิดประตูฝั่งนู้นหน่อย นะคะ ปิดประตูด้วย เอาละค่ะก็จะมีเป็นหลังคานะคะสลูปเนาะค่ะแล้วก็ตรงนี้นะคะเขาก็จะมีเป็นระบบนะคะระบบการขับขี่นะคะตรงนี้คือหน้าจอเนี่ยมันอาจจะไม่ขึ้นเพราะว่า มันไม่ได้สตาร์ทไงแต่มันจะมาขึ้นตรงนี้ นะคะ ระบบการขับขี่เขาก็จะมีให้เลือกนะคะ เห็นไหมช่างกล้องเห็นไหมก็จะมี Eco นะคะดูนะคะในเรื่องของตัวรถนะคะมิติรถเขาก็กราฟิกรถเขาก็จะขึ้นมาให้เราดูด้วยนะคะ มี Custom นะคะ Eco ก็คือโหมดประหยัดเนาะ Custom ก็คือให้รถเนี่ยมีการขับขี่ที่นุ่มนวลนะคะ Normal ก็คือขับขี่แบบแนวปกตินะคะแล้วก็จะมี Sport S นะคะตัวสปอร์ตตัวนี้ก็คือขับขี่แบบกึ่งสปอร์ตสปอร์ตนะคะแล้วก็จะเป็น Sport Plus นะคะตัว Sport Plus นี่ก็คือจะมีการปรับเปลี่ยนเกียร์ให้ไวมากขึ้นนะคะแล้วก็ Custom ก็คือเลือกได้ดั่งใจเรานะคะนี่คือโหมดการขับขี่ของเขานะคะทีนี้ในเรื่องของเราเลือกเราสามารถเลือกโหมดได้แล้วเรายังสามารถเลือกการ ใช้ถนนได้นะคะอ่าราคานี่ดูกราฟิกนะคะค่ะแล้วกดตรงนี้นะคะเขาก็จะมีเป็น auto นะ นะคะนี่ดูกราฟิกนะคะ auto นะคะแล้วก็จะเป็น dirt นะคะตรงนี้นะคะ dirt นี่ก็คือถนนที่เป็นฝุ่นประมาณนี้นะคะแล้วก็ sand นะคะก็คือทรายนะคะถนนที่มันเป็นทรายอะไรอย่างเงี้ยมันจะช่วยในเรื่องของการเกาะถนนให้ดีมากขึ้น Mud นี่ก็คือโคลนนะคะแล้วก็จะมีเป็น deep snow deep snow นี่ก็คือถ้าเมืองนอกก็คือหิมะแต่ถ้าบ้านเรานะคะก็คือถนนที่ฝนตกถนนลื่นอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะก็คือสามารถที่จะเลือกการใช้งานของพื้นผิวถนนได้นะคะมันก็เลยจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่ามีระบบ safety ขับขี่แล้วเรามั่นใจมากขึ้นเพราะรถมันเกาะถนนเอาเป็นว่าตอนนู้นเนี่ยเอกเคยเอาตัวตัวเนี้ยนะคะขึ้นไปขี่บนไร่ฝนเทียมมาแล้วเอกบอกก่อนเลยนะว่าทุกท่านคะเวลาที่ทุกคนเนี่ยขับรถบนถนนออฟโรดอย่างเงี้ยนะคะหรือขึ้นเขาหรือไต่เขาไร่ฝนเทียมนี่ไม่ธรรมดานะเอกบอกก่อนนะคะว่าถนนนี้ค่อนข้างแบบขรุขระมากวิบากจริงๆนะคะเอเอาตัวสามร้อยเนี่ยขึ้นไปนะคือโดยปกติแล้วเราเจอถนนขรุขระเนี่ยเวลาเราขับขี่เนี่ยพวงมาลัยเราก็จะโยนไปด้วยนะขับขี่เนี่ยพวงมาลัยมันก็จะไปประมาณนี้นะคะทุกท่านแต่เชื่อไหมคะว่าเอาตัวสามร้อยไปเจอหินเจออะไรขับขับกันอยู่นะพวงมาลัยคือนิ่งมากนะคะนิ่งจริงๆแบบว่านิ่งจนเอรู้สึกว่าเฮ้ยคือขายรถมาก็เยอะนะขายมาไม่รู้กี่รุ่นเจอรุ่นนี้ไปทำระบบช่วงล่างออกมาได้คือดีมากนะคะและคันนี้นะคะก็จะมีทีวีหลังให้ด้วยนะ มีทีวีหลังให้ด้วยนะคะกล้องสามร้อยหกสิบองศา เครื่องเสียงจะเป็น เจ บี แอล นะคะนี่เลยค่ะลำโพงลำโพงนะคะก็จะเป็น เจ บี แอล ด้วยนะคะทุกท่านนะคะนะละค่ะนี่นะอ่าแล้วก็จะมีโหมดนะคะตอนนี้นะคะจะมี Diff Lock นะคะเป็นตัวกระจายกำลังนะคะให้รถเนี่ยกระจายกำลังคู่หน้าคู่หลังนะคะแล้วโหมดตัวนี้นะคะเป็นตัวที่ในกรณีที่เราขับบนทางวิบากนะคะเราสามารถกดปุ่มตัวนี้ได้นะคะเพื่อว่าเวลาที่เราจะเข้าโค้งเข้าโค้งมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยเข้าโค้งได้แคบมากขึ้นนะคะบนถนนวิบากแล้วก็จะมีปุ่ม High Flow Low four นะ High four ก็คือใช้สำหรับในกรณีที่ขับขี่ในเมืองทั่วไปนะคะ ความเร็วสูง ส่วน Low four นี่ก็คือถนนวิบากนะคะ มันจะช่วยให้มีพละกำลังมากยิ่งขึ้น ท่านเห็นไหมคะว่าเราขึ้นมานั่งกันอยู่บนนี้ เรามองไปข้างหน้าเนี่ย ที่บอกว่ารถ เอส ยู วี มันได้เปรียบกว่ารถเก๋งทั่วไป นั่นคือมันเป็นรถที่สูง ทัศนวิสัยในการมองเห็นเนี่ยมันดีมากนะคะ เวลาเราขับขี่เนี่ยสมมุติว่าคันข้างหน้าเกิดเหตุนะ คันที่สามคันที่สี่เนี่ยเราเห็นละนะ เราอยู่คันที่สี่เกิดเหตุเนี่ยเราขับขับเราเห็นแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะหลบหลีกได้ทันนะคะ นี่ก็คือระบบ safety แล้วก็เป็นรถที่ได้รับความนิยม เอส ยู วี นั่นคืออย่างที่บอกไปว่ามันคือรถที่สูงที่กว้างและมีระบบอำนวยความสะดวกครบครัน ส่วนความเป็น โฟร์ wheel หรือไม่ โฟร์ wheel ขึ้นอยู่กับรุ่นนะคะ แล้วก็ยิ่งถ้าเป็น โฟร์ wheel มันก็จะราคามันก็จะยิ่งสูงมากขึ้น ระบบ โฟร์ wheel มันก็จะมีทั้ง full time part time นะคะ ทุกท่านนะคะ หรือ real time นะคะดูดีๆนะสำหรับคันนี้เป็น full size นะคะ full time ค่ะนะคะ King of เอส ยู วี นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เราลงไปดูข้างล่างกันต่อเนาะ
บูธจะอยู่ที่ไหนครับ
บูธตอนนี้จัดอยู่ที่เซ็นทรัลระยองนะคะ วันนี้นะคะถึงวันที่ สามสิบ กันยายนหรือวันอังคารนะคะ เหลือเวลาอีกเพียงแค่ สองวันครึ่งเนาะ เพราะนี่ก็บ่ายสามบ่ายสี่ละบ่ายสามครึ่ง แวะมากันนะคะ วันนี้เราเอารถมาให้พี่น้องชาวระยองและจังหวัดใกล้เคียง ชมและจับจองกันถึงที่นะคะ ทุกท่านนะคะ รถนำเข้าหรูบุกระยองบ้านเกิดที่รักของเอนะคะ รถที่เรานำเข้ามานะคะ นั่นก็คือจะมีเจ้า Land Cruiser แอล ซี สามร้อย และเจ้าปีศาจปลากระเบน Corvette Stingray ซี แปด Convertible เปิดประทุน และเจ้าเอาผาดนะคะ ที่บอกเลยนะคะว่ามารอบนี้เอาผาดเราจัดชุดแต่งมาเต็มๆพร้อมโปรโมชั่นดีๆ จองวันนี้พิเศษเพียง ห้า คันแถมล้อฟอสขอบ ยี่สิบ ฟรีไปเลยค่ะ ดาวเริ่มต้นเพียง ห้าแสนเก้าหมื่น สำหรับตัวเอาผาดที่เราจัดรายการมานะคะ เอาละค่ะ เรามาดูเจ้าปีศาจปลากระเบนกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถของเอเอง ที่วิ่งไปเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย กิโล ราคาดี หรืออยากจะเปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อก็ได้นะคะ เพราะตอนนี้บอกก่อนค่ะว่าสำหรับ Corvette Stingray ไปดูข้างโน้น นะคะ Convertible รถหาที่เมืองนอก หายากกันแล้วนะคะ Transformer ค่ะ รถวิ่งไปพันสี่อ่าพันสี่ร้อยกว่ากิโลนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรุ่น สาม แอล ที ซี แปด Convertible ใส่ชุดแต่ง แซด ห้าสิบเอ็ด มานะคะท็อปสุดๆนะคะเป็นเครื่อง หกพันสองร้อย ซีซี วี แปด นะอ่า สี่ร้อยเก้าสิบห้า แรงม้าพอใส่ชุดแต่ง แซด ห้าสิบเอ็ด มันทำให้เพิ่มแรงม้ามาอีก ห้า แรงม้าดูใหม่เลยค่ะ และป้ายแดงถ้าอยากได้ป้ายแดงเราเหลือสองคันนะคะสีฟ้านะคะเบาะส้มและก็สีแดงเป็นแดง แดงเลือดนกนะคะเบาะส้มนะคะในราคา แปดล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทแต่ถ้าเอาคันนี้นะคะ เจ็ดล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อได้ดาว แปดแสนเก้าหมื่น และผ่อนต่ออีกห้าสิบสี่เดือนตกเดือนละ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันแปดร้อยสิบ บาทนะคะเอาละค่ะเปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อดียังไงหนึ่งท่านได้เป็นเจ้าของคนแรก สองท่านได้ดอกเบี้ยรถใหม่ สาม ไม่ต้องไปเสียแวตอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในกรณีที่จะดูเป็นรถมือสองคันนี้สุดคุ้มและเป็นรถของเองด้วยแน่นๆ top top กันเลยค่ะทุกท่านนะคะสนใจ ทักกันมาได้เลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อลูกค้าเริ่มเข้ามาที่บูธเรื่อยๆแล้ว นะคะเอาไปดูเอาผาดเลยค่ะแล้ววันนี้นะคะนอกจากถ้าท่านมาที่เซ็นทรัลระยองแล้วท่านยังได้มาดู อ่ามีซุ้มอาหารด้วยนะคะ ฮัลโหล นนนน ปิด เอาละค่ะพอดีมีลูกค้าอยู่เนาะเดี๋ยวเราพอกันเท่านี้ก่อนเอาเป็นว่าให้ดูชุดแต่งแล้วกันนะคะมีลูกค้าอยู่อ่ะนี่ค่ะจะมีคันนี้นะคะแต่งมาให้ดูเต็มๆเลยค่ะมีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน กระจังหน้าโมเดลลิซ่า ค่ะและแม็กนะคะขอบยี่สิบมาชมแม็กเลยที่บอกว่าจองตอนนี้นะคะแค่ห้า ห้าคันเท่านั้นนะคะที่เราจัดรายการ แถมแม็กนะคะเป็นล้อฟอสขอบยี่สิบมีสองลายให้เลือกนะคะ Black Chrome คือสีนี้และสีเงินนะคะทุกท่านนะคะเดี๋ยวขออนุญาตพาลูกค้าชมแล้วก็ตอนนี้ ถ้าเอาโปรโมชั่นแถมแม็กดาวเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่น ออกรถได้ทันทีแถมประกันภัยชั้นหนึ่งฟรีหนึ่งปีค่ะพี่น้องชาวระยองช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะเพื่อให้สื่อเอเข้าถึงลูกค้าแล้วก็แฟนคลับจะได้มาดูกันเยอะๆนะคะหนึ่งปีมาหนึ่งครั้งนะช่วยกันหน่อยค่ะเอาละค่ะวันนี้ลาเท่านี้ก่อนสนใจรถทักมานะคะศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก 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 นี่มีซุ้มอาหารด้วย ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 หรือ add ไลน์ at AEY Auto ค่ะเอาละค่ วันนี้ลาเท่านี้ก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ